พี่ครับพี่ขาหักครับ
โอ้ ขวัญชาติ ขวัญชาตินี่เด็กดีนะคะนี่ พี่ขาหักมาส่งพี่ มาส่งพี่ขาหัก
ครับ
พี่ปอไหน
ไอปีสามครับ
ปวชสาม
ครับไฟฟ้า
ไฟฟ้าเป็นอะไรถึงขาหัก
ตำดาบข้าเจ้าครับ
ชน
<laughs>
โอ้ยตายแล้วเกิดอุบัติเหตุขาหักเลยเหรอ
ครับ
ขวัญชาติต้องดูแลไปกี่วันเนี่ย จนกว่าจะเดินได้
แต่สองสัปดาห์แล้วครับ
โอ้เป็นคนบ้านเดียวกันเหรอลูกหรือญาติกัน
ครับ ไอพี่พี่น้องครับ
เป็นพี่น้องกัน เป็นลูกพี่ลูกน้อง
ครับลูกพี่พูดยังไง
เขาเป็นลูกลุง
รู้รู้จักกันแล้วก็ถือกันเป็นพี่เป็นน้องครับ
อ๋อรู้จักกันแล้วก็เลยรักกัน
ครับ
ขวัญชาติเป็นคนดีอยู่แล้วเข้าใจไหมลูก
ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
แล้วตอนที่เขาซ้อนมานี่เขาคาบคาบมาได้อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ครับเขานั่ง
เขานั่งเฉียง
ข้างครับ
โอ้ใส่หมวกกันน็อกไหม
ไม่ใช่ครับ
นั่น
ไม่ไม่ไกลครับเองใกล้ๆครับ
โอ้ใกล้ใกล้ๆก็เกิดอุบัติเหตุได้ให้เขาซื้อหมวกกันน็อกนะลูกนะ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้วันนี้นี่คนเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเอาบัตรประชาชนมาด้วยหรือเปล่า
อยู่ที่ครูที่ปรึกษาครับ
โอ้บัตรประชาชน วันนี้น่ะมันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองเข้าใจไหมลูก
ครับ
มันเป็นเอ่อเอ่อของกระทรวงของกระทรวงศึกษาธิการเรื่องการตรวจนับรายหัว
ครับผม
เอ่อก็มาตรวจบัตรประชาชนจะต้องมีแสดงตัวตนเป็นคนไทย
ครับ
เป็นนักเรียนนักศึกษาเข้าใจไหมขวัญชาติ
เข้าใจครับ
เอออันนี้อันนี้ปิดรถแล้วนะคะแต่ว่าแม่ผอไม่ให้ลงมาเพราะว่าเขามาส่งเพื่อนที่ขาหักส่งมาสองอาทิตย์แล้วนี่คือขวัญชาติเอาดูเปิดหน้าซิขวัญชาติน่ะ จนได้ชื่อว่าขวัญชาติขวัญชาติและยังเป็นเด็กดีอีกนะคะเนี่ยยังเป็นเด็กอีกใส่หมวกกันน็อกเต็มใบเข้าใจไหมลูก
ครับ
ดูแลตัวเองให้ดีขี่มอเตอร์ไซค์อย่าขับเร็ว
ครับ
ไม่ใช่เหมือนหลวงพ่อคูณ มีคนหนึ่งแขวนหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่โคราช ทีนี้เกิดอุบัติเหตุ ก็เลยกลับไปหาหลวงพ่อคูณตอนยังไม่มรณภาพว่าทำไมไม่ช่วยผมไหนบอกว่าอิทธิฤทธิ์แก่กล้า หลวงพ่อคูณก็เลยบอกว่าแกขับเท่าไหร่ตอนที่เกิดอุบัติเหตุร้อยยี่สิบหลวงพ่อคูณบอกว่ากระโดดลงตั้งแต่แปดสิบแล้ว เข้าใจหรือยังเรื่องนี้นะมันก็เลยเป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าขับเร็ว
เข้าใจครับ ครับ
นะลูกนะโอเคดูแลตัวเองให้ดีขอบคุณครับหรือยัง
ขอบคุณครับ
ครับ ช่างยนต์น่ะ เหลือกี่คนนี่ มาเป็นสิบทำไมเหลือสามล่ะลูก เออพวกนี้รอรอไม่ต้องมาหาแม่ เออ เอาบัตรประชาชนมาด้วยหรือยัง ดีมากลูกดีมาก ประโยชน์ของตัวเอง